สโมสร SCG Muangthong United ของเราต้องการให้นักเตะของเรามีสมาธิในการฝึกซ้อม แล้วก็หลีกหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงนะครับ ย้ายมาฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา หลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะฝึกซ้อมหนักที่กิเลนวัลเล่แห่งนี้นี่แหละครับ บรรยากาศที่กิเลนวัลเล่ของเราวันนี้มีฝนตกลงมาประปรายนะครับ ก็ทำให้อากาศค่อนข้างเย็นพอสมควรเหมาะกับการฝึกซ้อมเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าที่กิเลนวัลเล่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้โอโซนติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ทส่วนตัวนะครับ ห่างไกลจากความวุ่นวายในตัวเมือง นักเตะจะได้มีสมาธิมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมก่อนที่จะเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ การที่ฝนตกลงมาในช่วงก่อนการฝึกซ้อมก็เลยทำให้พื้นสนามเนี่ยนุ่มเหมาะกับการฝึกซ้อมเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ หลังจากที่ผ่านเกมกับทีมสวัสดิ์แคนนครราชสีมา FC แล้วก็ไม่มีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ จะมีเพียงแค่ชานานันท์ป้อมบุปผาที่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วล่ะครับ ที่เจ้าตัวจะกลับมาลงสนามให้สโมสร SCG Muangthong United จะเห็นได้นะครับ เกมกับสวัสดิ์แคทนั้นนักเตะทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ การไปเยือนสนามที่มีกองเชียร์มีความจุ 8,000 คนก็เล่นยากเป็นธรรมดานะครับในเกมแรกบางส่วนอาจจะมีติดๆขัดๆบ้างแต่ในเรื่องของเกมรับกองกลางแล้วก็กองหน้าทำได้ดีพอสมควรเลยละครับซึ่งเกมที่2กับบุรีรัมย์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะลงตัว นี่คือบรรยากาศของการฝึกซ้อมที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากครับ เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์มาฝากนะครับสำหรับความพร้อมก่อนที่จะเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเกมวันเสาร์นี้ครับตองเจอกับบุรีรัมย์มองยังไงกับเกมนี้ครับ
ครับก็ เป็นเกมที่สนุกแน่นอน ครับแล้วก็ พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอ แล้วก็ทำงานในการฝึกซ้อมกันอย่างหนัก เพื่อแมตช์นี้ครับผม
เจอกันเร็วไปไหมครับ
ไม่ครับผมว่า จะเร็วจะช้ายังไงก็ต้องเจอ ก็ไม่สำคัญว่าเจอเร็วเจอช้าครับผม
จากที่ดูเกมของเขาในนัดแรกพบกับท่าเรือคิดว่าตองก็น่าจะได้เห็นผ่านๆไปบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมว่าอยู่ที่เรามากกว่า คือผมว่าของเราเนี่ยแต่ละตำแหน่งก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีสุด ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรา ทำหน้าที่ดีสุดแล้วเนี่ย คงจะได้ผลการแข่งขันที่ดีครับผม
ตอนนี้ทีมของเราพอจบเกมโคราชจะเห็นว่ากองหลังแน่นขึ้นกองกลางดีขึ้นกองหน้าคมขึ้นด้วย
ครับแล้วก็ด้วยการได้ RO เข้ามาเสริมด้วยแล้วก็คือตรงกลางก็ เล่นกันดีขึ้นแล้วก็คือข้างหน้าก็มีพี่มุ้ยกลับมามันก็ทำให้แผนการเล่นหรือว่าระบบทีมมันลงตัวมากขึ้นมีอาวุธหนักมากขึ้น แล้วก็มีทางเลือก ในเกมรุกหรือว่าเกมรับเนี่ยผมคิดว่ามันลงตัวมากขึ้นก็ค่อนข้างที่จะดีครับผมคิดว่าแต่ว่าก็ยังดีกว่านี้ได้อีกผมว่าอย่างนั้นครับ
ทุกครั้งที่เราเจอเขาเรามีเกมที่ดีกว่าแต่ว่าปัญหาสุดท้ายคือเสากับคานหรืออะไรโชคไม่เข้าข้างก็หวังว่าวันเสาร์เนี่ยโชคจะอยู่ข้างเราบ้าง
ฮะก็คือผมว่า หวังว่า ก็จะพยายามทำเต็มที่แหละครับแล้วก็คือตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับจังหวะของเกมแล้วแต่ยังไงเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับผม
ตอนนี้เราจะมีเกมหนักๆอีก 5-6 เกมรออยู่แต่ว่าตอนนี้คือมองไปทีละนัดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือฟุตบอลลีกมัน ผมไม่อยากจะไปมองข้ามช็อตผมว่า เราต้องเก็บไปในทุกๆแมตช์เพราะว่าทุกแต้มสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็น1แต้มหรือ3แต้มคือทุกแมตช์ทุกสัปดาห์เนี่ย คือสำคัญแล้วก็มีผลส่งผลต่อท้ายฤดูกาลทั้งนั้นครับผม
สิ่งที่ตองต้องการจากกองเชียร์ของเราวันเสาร์นี้จริงๆเต็มไปละตอนนี้ตั๋วขายหมดไปละ อยากต้องการอะไรบ้างครับเหมือนเราไปเยือนโคราชเราจะเจอใช่ไหมฮะกองเชียร์เขาโอ้โหกดดันน่าดูเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ผมเชื่ออยู่แล้วว่า กองเชียร์เมืองทองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่แล้วแล้วก็คือพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทีมเมืองทองอยู่แล้วอย่างที่เคยเป็นมา คือ คือปีนี้ก็คงจะเป็นแบบเดิม แล้วผมคิดว่าก็คงจะมีเกมแล้วก็ได้เห็นพวกผมคงจะได้เห็นบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกครั้งหนึ่งครับผมยังไงคือพวกผมตั้งตารอคอยในแมตช์นี้แล้วก็ตั้งตาว่า คือคิดถึงบรรยากาศที่แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเต็มสนามส่งเสียงเชียร์พวกเราแล้วก็กดดันให้ทีมฝั่งตรงข้ามขาสั่นครับผม ขอบคุณครับ
แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราคนไหนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือนะครับ ตั๋วณขณะนี้น่าจะเต็มความจุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องบล็อก VIP ก็น่าจะเหลือในปริมาณที่น้อยนะครับ 13,000 ถึง 14,000 คนน่าจะเต็มความจุในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับใส่เสื้อสีแดงสัญลักษณ์ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ แล้วก็ส่งเสียงเชียร์ตลอด 90 นาทีนะครับเช่นเดียวกับที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราไปเยือนทีมสวัสดิ์แคทที่เจอเสียงโห่เจอเสียงกดดันจากทีมเจ้าบ้านก็ทำให้เราเล่นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกันนะครับ นัดนี้เราใช้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าบ้านพบกับทีมบุรีรัมย์เราจะต้องส่งเสียงเชียร์แล้วก็ส่งเสียงกดดันทีมเยือนให้พวกเขาขาสั่นและก็เล่นเกมถนัดของตัวเองไม่ได้ครับ